นี่ค่ะ สุกแล้วเนาะ เดี๋ยวยานีจะปล่อยให้เขาสุกอีกแป๊บหนึ่งค่ะนะอีกนิดนึง แล้วยานีก็จะมาเก็บ กินค่ะนะ ยานีก็เก็บกินไปบ้างแล้วนะคะเนี่ย ดูค่ะ นู่นโฉนู่นอีก โฉนั่นอีก ก็เดี๋ยวยานีจะให้ดูนะคะว่ายานียังมี มะเขือเทศพันธุ์ไหนอีกนะคะ นี่ค่ะนะ ฟังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับยานีอีกแล้วนะคะในช่องยานี ยู เค ค่ะนะก็วันนี้ยานีจะพาทุกคนมาตัดตกแต่งต้นมะเขือเทศที่ยานีปลูกไว้ค่ะนะเพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคะที่ปลูกมะเขือเทศในเมืองหนาวนะคะนะว่า ตัดตกแต่งยังไงหรือว่าทำยังไงให้ มะเขือเทศที่เราปลูกไว้มีลูกออกเยอะแล้วก็ให้เขาสุกทันเวลาก่อนที่หน้าหนาวจะมาค่ะนะถ้าเกิดว่า หน้าหนาวมาถึงแล้วลูกมะเขือเทศเขาจะไม่สุกนะคะก็โอเคค่ะนะเดี๋ยวมาดูว่ายานีทำยังไงค่ะนะแล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวยานีจะให้ดูความดกแล้วก็ความ สวยงามของต้นมะเขือเทศค่ะนะก็โอเคค่ะไปดูกันค่ะว่ายานีทำยังไงเนาะ ก็โอเคค่ะนะนี่เป็นต้นมะเขือเทศที่ยานีปลูกเอาไว้นะคะก็ยานีปลูกเอาไว้หลายต้นค่ะนะแต่ยานีจะมาทำให้ทุกคนดูต้นหนึ่งก่อนนะคะก็เป็นมะเขือเทศที่ยานีพาทุกคนปลูกเมื่อประมาณสักเดือนกว่าหรือว่าสองเดือนที่แล้วยานีก็จำไม่ได้แล้วเนาะก็นี่ค่ะนะกำลังแบบว่า กำลังสุกนะคะนู่นค่ะนะโชนู่นกำลังสุกค่ะก็เดือนนี้เป็นเดือนกรกฎานะคะแล้วก็เดือนหน้าเป็นเดือนสิงหาที่อังกฤษอากาศก็จะร้อนที่สุดนะคะช่วงเดือนสิงหาที่อังกฤษเนาะแต่ช่วงนี้ก็อากาศร้อนค่ะนะอากาศดีประมาณยี่สิบกว่าองศาค่ะนะทุกวันก็ยานีจะมาตัดตกแต่งนะคะเพื่อที่ว่าจะให้ ลูกที่เขาออกมาสุก หมดทั้งต้นนะคะแล้วก็ทันช่วงก่อนที่ว่าช่วงหน้าหนาวจะมาถึงค่ะนะแต่ว่าบางที มะเขือเทศของยานีก็สุกไม่หมดนะคะเพราะว่ายานีเก็บไว้เยอะเกินเนาะเก็บไว้หลายโชค่ะนะแต่ก็ ยังดีกว่าที่เราจะไม่ตัดตกแต่งนะคะเพราะว่าไม่งั้นเราจะเลือกมะเขือเทศสีเขียวเยอะมากเลยค่ะนะก็โอเคค่ะก็มาสังเกตดูกันเลยนะคะว่า ยกตัวอย่างกิ่งนี้ค่ะนะกิ่งนี้จะมีใบเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าเอ่อยานี่ยานี่ก็ตัดตกแต่งไปแล้วนะคะประมาณสามครั้งค่ะนะสามสี่ครั้งแต่ว่าเขาจะแตกยอดขึ้นมาเรื่อยๆสูงขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ มีใบเยอะขึ้นนะคะเราต้องตกแต่งค่ะนะก็ก่อนอื่นเลยยานีจะเอาใบเขาออกนะคะทุกคนแล้วก็ยานีจะ เอานี่ค่ะนะกิ่งแขนงที่แตกมาไม่ออกค่ะแล้วก็ยานีจะ ทำการ ตัดยอดเขาทิ้งเลยนะคะ เดี๋ยวโอเคนะก็มาดูกันเลยค่ะยานีจะตัดตกแต่งกิ่งนี้ให้ดูเลยค่ะนะก็นี่ค่ะยานีจะหักแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่เนาะ ก็ระวังนะคะตอนที่หักเนี่ยไปแบบพยายามอย่าไปโดนเอ่อช่อดอกเขาค่ะนะที่เพิ่งออกมาค่ะ นี่ค่ะนะหักไปเลยยานีก็จะ เว้นเอาไว้สี่กิ่งนะคะเออไม่ใช่สี่กิ่งสี่ใบนะคะทุกคนนี่ค่ะนะก็นับเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ห้าประมาณสี่ห้าใบประมาณนี้ค่ะนะต่อกิ่งหรือว่าสามสี่ใบต่อกิ่งอย่างนี้ก็จะหักใบนี้ด้วยค่ะนะนี่ค่ะ นี่ค่ะนะ แล้วก็เลือกไว้ประมาณแค่นี้เนาะแล้วก็กิ่งแขนงที่แตกมาไหมค่ะนะนี่ค่ะ ทุกคนเด็ดทิ้งเลยนะคะนี่ค่ะนะ เด็ดทิ้งเลยค่ะทุกคน นี่เนาะเพราะว่าไม่งั้นเขาจะแตกเป็น กิ่งใหญ่แล้วก็ออกลูกมาเพิ่มอีกค่ะน้ำมันก็จะเยอะเกินค่ะทำให้มะเขือเทศเราลูกเล็ก แล้วก็สุกช้านะคะ เนาะก็ในระหว่างที่ว่าปลูกมายานี่ก็จะตัดตกแต่งใบแล้วก็เอาแขนงนี้ออกมาตลอดเลยนะคะ นี่ค่ะนะแล้วก็ต่อไป ขั้นตอนสุดท้ายยานี่ก็จะเด็ดกิ่งนี้ออกเลยนะคะ เด็ดยอดนะไม่ใช่กิ่งยอดค่ะนะ นี่ค่ะเด็ดก็เลือกไว้ใบหนึ่งตรงนี้นะคะ คือมีช่ออยู่ตรงนี้ช่อหนึ่งใช่ไหมคะช่อดอกที่กำลังจะออกผลเราก็เลือกใบข้างบนนี้ไว้ใบหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เด็ดยอดออกเลยค่ะนะเด็ดยอดตรงนี้ออกเลยค่ะนี่ค่ะ แบบนี้เนาะ นี่ค่ะนะ อันนี้ยานี่ก็เรียนรู้มาจาก การ ดูศึกษา ทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็หนังสือนะคะว่าการเพาะปลูกดูแล เป็นยังไงที่ ยู เค อะค่ะนะ ก็ให้เหมาะสำหรับอากาศหนาวอะค่ะนะโอเคค่ะเดี๋ยวยานีก็จะตัดตกแต่งทั้งต้นนี้เลยนะคะ แล้วก็มาดูกันหลังจากที่ตัดตกแต่งแล้วว่าเอ่อ ความแตกต่างเป็นยังไงนะคะตอนนี้เขาจะดูแบบมีใบเยอะๆทุกต้นเลยนะคะนะนี่ค่ะสังเกตดูเนาะ ใบเยอะทุกต้นเลยค่ะทั้งใบทั้งยอดเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็นี่ค่ะนะเอ่อนี่ก็คือต้นมะเขือเทศพันธุ์เชอรี่นะคะ ที่ยานีตัดตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะ เขาก็จะดูโล่งๆแล้วก็ เอ่อ ไม่สูงจนเกินไปนะคะ แล้วก็ยานี ก็เอาไอ้นี่ค่ะนะ เอาเชือกมามัดให้เขาค่ะนะ นี่ค่ะ แต่ละต้นเนาะยานีก็จะมัดตรงยอดข้างบนเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเอ่อ พายุมานะคะกลัวว่ากิ่งเขาจะหักอะค่ะนะ เพราะว่าเราอุตส่าห์ปลูกแล้วก็เป็นลูกดีแล้วอะค่ะนะยานีก็ไม่อยากให้กิ่งเขาหักเสียไปอะค่ะนะก็เนี่ยค่ะ ก็ดูความดกของแต่ละต้นค่ะนะ ดกมากเลยค่ะนะ นี่ค่ะ มะเขือเทศพันธุ์เชอรี่เขาก็จะแบบประมาณนี้เลยนะคะ กลมๆลูกเล็กๆค่ะนะ นี่ค่ะทุกคน นี่เนาะความงามของเขาตอนนี้ก็เนี่ยค่ะนะเริ่มสุกแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่เนาะ เริ่มจะมีลูกสุกแล้วค่ะนะ นี่ค่ะ ดูไกลๆเนาะ นี่ค่ะดูนะคะ พวงเดียวนะคะเนี่ย <laughs> โอ้ย แต่ละพวงคือไล่ลูกมากเลยค่ะนะ ดกมากๆเลยค่ะ ก็ยานี่ตัดตกแต่งตลอดเลยนะคะตั้งแต่เขาเริ่มโตมาเนาะ คือดูแลอย่างดีอะค่ะนะ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้มะเขือเทศ ที่งามๆนะเราก็ต้องตกแต่งดูแลค่ะนะ แล้วก็เขาจะสุกทันก่อนที่อ่า ฤดูหนาวจะมาถึงด้วยนะคะถ้าทำวิธีนี้เนาะ เพราะว่าเขาเริ่มสุกแล้วอะค่ะนะแต่ว่า ลูกที่เพิ่งออกมาแบบนี้อะค่ะนะลูก เนี่ยค่ะที่เพิ่งเป็นลูกแบบนี้เนาะเขาจะไม่สุกนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดตกแต่งตัดยอดออกอะค่ะนะ นี่ค่ะทุกคน ดูค่ะอือหือ ความดกของเขาค่ะนะ ดูค่ะทุกคน นี่ก็คือความดกของเขาจริงๆเลยค่ะนะ ว้าว นี่ค่ะ สุกแล้วเนาะ เดี๋ยวยานีจะปล่อยให้เขาสุกอีกแป๊บหนึ่งค่ะนะอีกนิดนึง เดี๋ยวยานีก็จะมาเก็บ กินค่ะนะ ยานีก็เก็บกินไปบ้างแล้วนะคะเนี่ย ดูค่ะ นู่นโฉนู่นอีก โฉนั่นอีก ก็เดี๋ยวยานีจะให้ดูนะคะว่ายานียังมี มะเขือเทศพันธุ์ไหนอีกนะคะ นี่ค่ะนะ ฝั่งนี้ค่ะ นี่ค่ะนะฝั่งนี้ยานีก็จะมีมะเขือเทศเป็น พันธุ์ลูกใหญ่นะคะ นี่เนาะแต่ยานียังไม่ตกแต่งนะคะวันนี้เพราะว่า เริ่มจะ ค่ำแล้วนะคะ นอกก็ยานีใช้เวลาตกแต่ง มะเขือเทศเชอรี่ไปนานแล้วนะคะ เป็นประมาณสักชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงอะค่ะนะ คนนี้ค่ะนะ นี่ก็จะเป็นพันธุ์ลูกใหญ่ค่ะเขาเรียกว่า Fairlight tomato นะคะแต่ว่าลูกมันไม่ดกเนาะ มันไม่ดกเท่ากับเชอรี่นะคะ ก็อย่างนี้มีอยู่สี่ต้นค่ะนะ มะเขือเทศลูกใหญ่นี่ แล้วก็ยานี่จะมีนี่ค่ะนะเอ่อมะพลัม มะเขือเทศ plum plum tomato นะคะ ก็ลูก ดกเหมือนกันค่ะนะนี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะนะลูกของเขาจะเป็นรูปวงรีแบบนี้นะคะเหมือนลูกพลัมค่ะนะ นี่ค่ะ ก็กำลังงอกงามงดงาม กำลังจะสุกนะคะ เดี๋ยวยานี่ก็ยังไม่ตกแต่งเหมือนกันค่ะนะพันนี้ เพราะว่า ยานีไม่มีเวลาเลยนะคะวันนี้นี่ค่ะนะ เขากำลังจะสุกค่ะลูกออกเรื่องๆแล้วเนาะลูกเยอะมากเลยค่ะนะ ว้าว ดกค่ะดก เดี๋ยวยานีก็จะมาตกแต่งค่ะนะวันหลัง แต่ก็ตกแต่งเหมือนกันเลยค่ะนะเหมือนกับ cherry tomato นะคะ เหมือนกับพันธุ์เชอรี่เนาะตกแต่งเหมือนกันค่ะ ทำแบบเดียวกันนะคะทุกคน ก็โอเคค่ะนะวันนี้ยานีก็ขอลาทุกคนไปก่อนค่ะนะถ้าเกิดว่าชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปของยานีถ้าเกิดว่าชอบก็ กดติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของยานีค่ะนะ ยานีก็มีทาง ทำสวนทำกับข้าว ชีวิต ของยานีที่อังกฤษนะคะนะ แล้วก็ไปเดินเล่น มีมากมายหลากหลายอะค่ะนะ โอเคค่ะวันนี้ยานีก็ลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากเลยค่ะทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ